สวัสดีครับน้องครับพี่เอ๋นะครับน้องเคยประหลาดใจไหมบางทีไปเจอรุ่นพี่หรือว่าเพื่อนที่โรงเรียนนะครับเรียนก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่านะเกรดก็พอๆกับเราแต่ว่าไปสอบอะไรก็สอบติดนะครับรุ่นพี่บางคนเนี่ยเกรดแค่สามต้นๆเองติดแพทย์ติดวิศวะอย่างนี้นะครับเพราะว่าน้องหลายคนเนี่ยอาจจะยังคงเข้าใจผิดคิดว่าเด็กที่สอบติดจะต้องเป็นเด็กที่เก่งที่สุดนะครับในความเป็นจริงแล้วเด็กที่สอบติดเนี่ยเท่ากับเด็กที่เตรียมตัวพร้อมที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องอยากจะเอาชนะสนามสอบได้พี่บอกได้เลยคือเราจะต้องทำตัวให้เราพร้อมที่สุดนั่นเองและน้องที่ดูพี่อยู่ตอนนี้ถ้าน้องเป็นเด็กม ห้า และม หก นะครับสนามสอบสำคัญน้องกำลังใกล้เข้ามาแล้วก็คือ ที แคส ใช่ไหมครับและถ้าคณะที่น้องจะกำลังจะสอบเข้านั้นใช้คณิตศาสตร์พี่ขอแนะนำคอร์สที่ขายดีที่สุดก็คือคอร์ส Ultimate Math เป็นคอร์สที่ขายดีที่สุดเลยของ We by the Brain เรานะครับคอร์สที่ประกอบไปด้วยชั่วโมงเรียนมากกว่า สองร้อย ชั่วโมงนะน้องทำโจทย์เรียนกับพี่จนเก่งไปเลยและแน่นอนเรามี We Summary เล่มนี้ให้ด้วยรวมทุกอย่างแล้วที่เราเรียนไปจะได้ทบทวนง่ายนะครับและถ้าทำโจทย์ก็ไม่จุใจกลับไปทำโจทย์ที่บ้านเรายังมี Review Problem ให้อีก สองพันสอง ข้อและแน่นอนโจทย์ทุกข้อนะครับไม่ว่าจะอยู่ในแบบเรียนนะหรือว่าอยู่ใน Review Problem มีเฉลยครบทุกข้อนะครับและน้องหลายคนถามมาบอกว่าพี่เอ๋แล้วข้อสอบอัปเดตไหมเฮ้ยหลักสูตรของเราอัปเดตสุดๆข้อสอบอัปเดตให้จนถึงปี หกสาม ทั้ง PAT หนึ่งและคณิตศาสตร์หนึ่งวิชาสามัญนั่นเองและปีนี้พิเศษก็คือเราจะมีการเก็งข้อสอบของปี หกสี่ ให้ด้วยนะทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันนะครับเป็น PAT หนึ่ง สอง ชุดนะเป็นคณิตศาสตร์หนึ่งวิชาสามัญสองชุดนั่นเองนะครับแล้วก็มีพี่สนุกเกอร์นะครับเหรียญทองโอลิมปิกของเราเนี่ยมาร่วมออกข้อสอบให้เราด้วยเพราะฉะนั้นเราพร้อมแน่นอนนะครับและเพื่อเพิ่มความมั่นใจกับน้องๆนะครับก่อนสอบเรามี pre-test ให้กับน้องๆด้วยเพื่อให้ทดสอบตัวเองแล้วฟรีไปเลยใครลงคอร์สนี้นะครับและถ้าที่พี่พูดมาทั้งหมดน้องสนใจนะครับน้องสามารถติดต่อสมัครหรือขอทดลองเรียนได้ที่ V ทุกสาขาหรือถ้าน้องอยากเรียนที่บ้านนะครับพี่ขอแนะนำเข้าเว็บไซต์เลย we by the brain dot online นั่นเองแล้วพบกันในคอร์สนะครับน้อง